ครับพี่น้องกะ มา พอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมื้อนี้กะลุงทองก็ได้มาสูบน้ำ ใส่ข้าวเหนียวนะครับผมปูนอยู่ฝั่งตะวันตกปุ่นเนาะไอ้พี่น้อง อยู่ทั้งป่าพุ่นละครับผมอืมที่ลุงทองได้ ลงคลิปไปเมื่อเช้านี่เนาะตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ลุงทองก็นั่งอยู่กระท่อมนะครับผมนั่งอยู่กระท่อมน้อย หัวหน้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่คนละฝั่งกับเครื่อง เครื่องอยู่ป้ายหน้า <laughs> เนาะครับย่างไปกลับนี่ก็เมื่อยเติบอยู่พี่น้องเนาะครับผม ลุงทองก็เริ่มมานั่งลบแดดอยู่นี่แหละพี่น้องแดดฮ้อนพี่น้อง เนาะครับผมท้องฟ้าเพิ่งกะ กลุ่มกลุ่มมืดมืดแจ้งแจ้งเนาะครับผมเดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็บดเนาะพี่น้องเนาะอากาศ อากาศก็ค่อนข้างที่อบเอาพี่น้องลมบ่มีเลยเนาะครับผมนิ่งมื้อนี้นิ่ง นะครับผม เห็นเพื่อนกะมืดมาอยู่พี่น้องพูดฟังตะวันตกเนาะครับผม แถวจังหวัดไอ อีสานล่างจังหวัดบุรีรัมย์ติดกับสุรินทร์เฮานี่แหละเนาะครับผมพุ่น เพิ่นกะมีกลุ่มๆมืดๆอยู่พี่น้องเนาะครับผม คาดคาดว่าน่าจะมามื้อนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยกะ พอแห้งก็นักละ <laughs> บ่แห้งก็นัก <laughs> เว้าจังไดเนาะบาดนี้เนาะครับผมอ่า บ่นักกะเบ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะขอให้ตกมา เนาะครับผม ตกมาเรื่อยๆก็ดีได้ล่ะพี่น้องเนาะบ่บ่นักก็สร้างขอให้ลิ้นมาเรื่อยๆเนาะครับผมเขาเป็นมัก อากาศแบบนั้นเนาะครับผมเพิ่นสิงามเขาผลลิ้นใส่นี่สิงามพี่น้อง เนาะครับ จังเขาเฮาดำใหม่ๆเนาะพี่น้องแต่ไม่แต่ก่อนนี้พอแม่ผ้าโลกาดำนี่ ดำผง ดำดินแห้งๆซักหลุมเอาเนาะพี่น้องเนาะซักหลุมเอากาแซ เอากาแซในขู่เนาะครับผมเอาขู่ไปตักน้ำมาแล้วก็เอามาเอากามาจุ่มแล้วก็ซักหลุมแล้วก็ดำ โอ้ก็ยังได้กินเนาะพี่น้องเนาะพอถ้าฝนตกมาใส่โอ้ยเบิ่งเพิ่นงาม เพิ่นถอดเพิ่นถอดอีหยังก็เพิ่นว่าคนเฒ่าโบราณถอดหางไก่เนาะครับผม เออยอดเขาเพิ่นถอดหางไก่กะ คงลงงงอยู่เนาะพี่น้องเนาะดำจนหอดพูนนะพี่น้อง เนาะครับแถวไอ้บ้านลุงทองสมัยแต่ก่อนเนาะพอกับแม่พาเห็ด เนาะครับผม ใส่งัวใส่ควายไถเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมบ่มีรถคือปัจจุบัน เนาะครับผมก็ไถก็ดำกันไปกับ ลูกกับเต่าเนาะพี่น้อง ดำจนหอดเดือนสิบเอ็ดก็มีเนาะครับผมออกพรรษายังดำกันอยู่ก็มีเนาะครับผม ออกห่วงข้ามือก็มีพี่น้อง <laughs> ดำแล้วบ่พออาทิตย์ก็ได้เกี่ยวอย่างสี่ก็มีเนาะครับผมก็ยังมีห่วงให้เกี่ยวอยู่ได้ล่ะพี่น้องเขาดำเฮาสมัยแต่ก่อนเนาะ ครับผม อืม เว้าพื้นแต่ก่อนกัดโอ้ มันบ่มีการใส่ใจอีหยังสูงปานนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อนี้ ย่างออกไปก็แม่นว่ามีค่าใช้จ่ายเลยเนาะครับผมสมัยซุมื้อเนาะครับผมย่างก็บ่ย่างซ้ำแหมเนาะพี่น้อง ขี่รถปลื้นเลยแม่นบ่พี่น้อง น้ำมันลิตรละสี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาท เนาะครับผมสมัยแต่ก่อนนี่เอ้ยไปหน้ามาหน้าก็ย่างขี่บนหลังควาย เนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเสียจักบาทเนาะครับผมเสียแต่ค่าแห้งค่าเมื่อยเท่านั้นเนาะครับสมัยซุมื้อบ่แม่นเลย เฮ็ดแข่งกันได้พี่น้องซุมื้อนี้ลุงทองสังเกตเบิ่งนี่เฮ็ดแข่งกันจักสิฟ้าวไปไสลุงทองก็บอกบ่ถือคือกัน เนาะครับผม เห็นไอ้จังเพิ่นเห็นลุงทองเฮ็ดจังซี่นี่เอารถไถน้อยไถนี่ก็เพิ่นก็เว้าอยู่ได้พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ทันกินเขาดอกเพิ่นว่า เนาะบ่ทันกินผู้ใด <laughs> ลุงทองก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าบ่ทันกินผู้ใด เออลุงทองก็ยัง คิดอยู่มาฮอดเท่าซุมื้อนี่เนาะพี่น้องบ่ทันกินเขาดอกเพิ่นว่า เออเจ้าก็เฮ็ดรถไถมือเดียวเจ้าก็แล้วเจ้าก็ไปนั่งเฮ็ดโจโคอยู่แม่นบ่พี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะครับผมต้นทุนเฮาต่ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับแม่นอยู่แล้วรถไถใหญ่เนาะครับปืดปาดปาดเดียวก็แล้วเนาะ หากับบ่ได้ว่ากันเนาะครับผมมันนั่น แต่ว่ามาคิดคำเว้าอยู่บนเดียวก็คือว่าสิทันกินเขาบ่ว่าซั่นว่าสิไปทันกินผู้ใดเนาะครับผม เออ <laughs> เฮาก็เฮ็ดของเฮาเฮาก็ ก็ได้กินอยู่ได้ล่ะพี่น้องเนาะครับผมเต็มเหล้าคือกันได้ <laughs> เข้าเนาะครับเนาะอ่ะก็มาคุย ให้ฟัง นิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอืมพอแก้เหงาอากาศร้อนๆตอนเที่ยงๆเนาะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีครับ